เหลี่ยมตาคือกัน
พ่ออุทิศจะมาแต่ไสมื้อนี้คือทรงเมื่อยแท้เนาะ
โอ้ย ไปนามาจังว่าไปหาพี่น้องผู้เพิ่นนั่นโชคหมาน
ไปเบิ่งเขาบ่นี่
ก็เลยไปเบิ่งเขาหั่นล่ะ จังว่าเมื่อยมาอยู่
เขางามบ่
งามอยู่ งามสามไฮ่
แต่ว่าแม่พิมพ์สิออกไปอีกอยู่เด้อ พาออกไปนี่เด้อ
ไปข้าวแลงพู้นแหล้ว มันฮ้อนเนาะ
ไปใส่ไปนาได้เลขอีหยังมา เว้าสู่เอฟซีฟัง
ไปนาอันพ่อจวนเพิ่นละเว้าสู่ฟัง เพิ่นมีของดี เพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง ว่าอันเลขอันพอเข้าอยู่ หมู่หนึ่งเข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย ซื้อถืกอย่างละ 10 ตัวหนึ่ง แต่ว่าเข้าล่างเข้าบนเพิ่นว่า โอ้ย เดี๋ยวข้อยกินน้ำก่อน อย่าฟ้าว ข้อยเมื่อย
พ่อจวนเพิ่นคือโชคหมานแท้
โอ้ ยังว่าเพิ่นก็เลยเขียนสูตรให้ เพิ่นเอาไปเบิ่งนะหำเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า
พ่อจวนลาวมีของดีเนาะ
มีฮอดเต่างับพุ้นน่ะ
มีเต่าอันงับ เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ แม่นบ่ มันใหญ่
เท่ากับมือเนี่ย เท่า 3 นิ้วแล้วเด้
ใหญ่แล้ว
3 นิ้ว
อยากจะไปถ่ายทำ
แพงๆ เอามาให้เฮาเบิ่งกับฟ้าวแล่นเอากับเมียโลด ย้านแต่เฮาลักเอา
บ่อยากให้ผู้ใดเบิ่งติ
ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าย้าน
ย้านมันเสีย
ย้านเขาเล็บว่าซั่นเพิ่นว่า ย้านเขาเล็บ
เพิ่นเว้าจังใดแหน่ให้ฟัง
ว่าเลขเพิ่นนั่นมันเข้า เลขสูตรเพิ่นก็เลยขอเพิ่น โอ้ ก็ขอเนี่ยพ่อ ขอเป็นแนวทางให้เอฟซีเพิ่นแหน่ ขอเพิ่นก็เลยเอาให้ ตามึงอย่าไปบอกผู้ใดเด้อ มันบ่บอก ยังไงบ่บอกคนสิรู้จักว่า
บ่บอกเพิ่นสิถืกนำบ่
เพิ่นสิถืกนำบ่ สิอัดผู้เดียว <laughs> เพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าให้ซื้อกลับพร้อมดิ เลขสี่ตัว
กลับพร้อมมันบ่เลขเรา
กลับพร้อม เลขสี่ตัว แต่ว่าพอ เอามันก็บ่หลายตัวที่ละ คันสี่ตัวมันก็ซื้อง่ายๆ นี่ก็สี่ตัว
แต่พ่อเราถืกเลขตลอดเนาะ
ถืกตลอดเด้
แต่เราบ่ซื้อหลายแม่นบ่
มางวดเดียว
เราบ่ซื้อหลาย เราเป็นคนบ่เล่นเลขหลาย
เราถืกทั้งล่างทั้งบนเด้
เขาทั้งล่างทั้งบน
จังว่าก็เลยมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังนั่นล่ะ แม่พิมพ์ว่ามันเป็นตาเว้าสู่เพิ่นฟังบ่ซั่นนี่
ก็ลงให้เอฟซีเบิ่งตัว บัดหาเพิ่นโชคมานำพ่อเฮาเนาะ
จังว่าว่านั่นล่ะ เพิ่นให้สูตรมาเลยดิ
สูตรว่าจังใด
นี่ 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 งวดที่แล้วนี่เด้อ นี่ นี่ งวดที่แล้วเด้อนี่ นี่งวดที่แล้วนี่ ไอ้เจ้าเห็นบ่
เอาเห็นละ
นี่งวดที่แล้วนี่ เพิ่นให้มานี่งวดที่แล้ว วันที่ 1 เดือน 9 นี่ สูตรของเพิ่นเลขสี่ตัว อันนี้ก็เข้าเป็น มันเป็น 79 นี่มันเป็น 97
ปาด เขาทั้งสาม ทั้งล่างทั้งบนเลยตัวนี้
ทั้งล่างทั้งบน ก็ยังว่านั่นน่ะ
อ๋อ ไปลี้อยู่ไสมาคือบ่พ้อเรา
โอ้ย เราก็แพงคือกันเนาะ
แต่ว่าเรามีของดี เราบ่อยากเว้าสู่ไผฟังดอก เราบ่อยากผู้ใดไปใกล้เราดอก
มีสี่คู่นี่
มื้อนี้เป็นร้อย เจ็ด ขอเราได้
บ่ก็ไปซื้อเอ็มร้อยอันเลี้ยงเราอยู่
ขอในพ่อเอ้ย ขอไป
ซื้อเอ็มร้อยกับเป๊ปซี่อยู่ผู้ละขวดน้อยอยู่ นี่ล่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็น 79 เป็น 97 มีสี่คู่นี่ อันนี้ก็เป็น 75 แต่ว่าตัวนี้ตัวตรง ถืกตรง นี่แหละครับ เลขสี่คู่ เข้าล่างเข้าบน แต่ว่าเพิ่นซื้อบนล่าง
ซื้อเบิดนี่ก็สิเบิดประมาณจักบาท คิดว่าก็สิได้เงินแล้ว
มันก็เบิด 800 เบิด 500 กว่าบาทเท่านั้นเนาะ
500 ก็สิได้เงินหมื่นอยู่บ่
เงินหมื่น 20,000 พุ้นเหรอ มันเข้าล่างเข้าบนเนาะ
ป้า
มันบ่ได้เบิดหลายดิ
ของงวดที่แล้วเด้อค่ะ งวดที่แล้วเด้อ เพิ่นให้มานี่ สูตรเพิ่นนี่เนาะ สูตร เพิ่นคำนวณออกมา
เพิ่นว่าสูตร
สูตรลับคุณปู่
เพิ่นบ่อยากเว้า คันเว้า
เพิ่นบ่อยากเว้าดอก
คันเว้าก็สิว่าคุย เพิ่นว่า บ่อยากเว้าก็เอาไปแนมเบิ่ง เพิ่นว่า
ไปแนมเบิ่งลอง
เอาไปแนมเบิ่ง อย่าฟ้าวซื้อเด้อ เพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวซื้อ เบิ่งอันนี้ซะก่อน อย่าฟ้าวซื้อ
อันนี้ของงวด
งวดเมื่อกี้นี่ล่ะ
งวดเมื่อกี้นะคะ
บาดนี้งวดนี้เพิ่นเขียนมาให้แล้ว พ่ออุทิศก็เลยเอามา นี่ล่ะ
แมว นี่เด้อ พ่อเฮาให้มาเนาะ
เพิ่นให้มาเด้อนี่
16 เดือน 9 64
ก็สินำเพิ่นไปตลอดดิ สินำไปเอามัน แต่ว่าพ่ออุทิศก็เฮ็ดเป็นแล้ว เพิ่นบอกแล้ว
พ่ออุทิศก็เพิ่นสอนมาอยู่แม่นบ่
เพิ่นสอนมาเรียบร้อย
ไปศึกษามานำเพิ่นแล้วแม่นบ่
ก็ศึกษามาแล้วเรียบร้อยแล้ว ให้เฮาซื้อกลับเอา เพิ่นว่า แปดตัวเป็นแปดตัว สี่ตัวเป็นแปด
เลขงามๆ เนาะพ่ออุทิศเนาะ
เอา งามนี่
เอา มันคือจังอันเลขแม่พิมพ์อยากซื้ออยู่พอดี 83 กับ 93 เนี่ย เอา
เอา ก็จะว่ามันก็ตรงกันเด้ ตรงกันกับเลขอันที่พ่อยันให้นี่เด้ครับ เลขพ่อยันให้
ก็เลขเฮานำสุงวดเด้อ เลข 83 เนาะ
แล้วก็บาดนี้อันเลขตัวนี้เป็นเลขตัวเก่า มันสิออกบ่นี่แหละ คือพ่ออุทิศว่ามันสิออกบ่ จังมันออก
เฮาก็ซื้อจัก 20 บาท
อ๋อ ก็จัง
เฮาก็กันไว้
อันนี้มันก็ตรงกับเลขแม่นม
มันมานำสูตรเพิ่นเนาะ
สูตรเพิ่น
นี่ค่ะ เด้อค่ะ เอฟซีก็พิจารณาเอา
พิจารณาเบิ่งนะครับ
เด้อ พ่ออุทิศก็ไปเสาะหามาฝากเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ได้นำกันนี่ละ
ไปเอาหม่องเพิ่นถืกมาดิ
ไปเอาแต่หม่องเพิ่นถืกมาเด้อค่ะ บ่ได้ไปเอาหม่องบ่ถืกเด้อค่ะ
แต่มาเว้าสู่ฟัง
แต่ว่ามาฮอดหู
เซียนแท้ๆ เลยดินี่ เซียนเพิ่นแท้ๆ ได้ถืกตลอด
มาฮอดหูเฮาก็ขอให้ออกเด้อพ่ออุทิศเอ้ย
เพิ่นว่าอย่าฟ้าวซื้อ แนมเบิ่ง
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เพิ่นว่าแนมเบิ่งแล้วก็เอาเปรียบเทียบใส่กับตัวนี้ นี่แนมเบิ่งนี่ พ่ออุทิศไปนามาจังว่าฟ้าว
ทั้งเหี่ยไหลเหี่ยแตก
เหี่ยไหลจังว่าดีใจหลายที่ได้นำเพิ่นมานี่เด้อครับนี่
ฟ้าวแล่นมาซอ
ฟ้าวแล่น มึงเด้อ เพิ่นเข้าล่างเข้าบน นี่ค่ะ เปรียบเทียบใส่เอา
งวดที่เพิ่นให้มา งวดที่แล้วเพิ่นเข้าจังซี่เด้อค่ะ แต่ว่างวดนี้
งวดนี้นี่ล่ะ
แนมเบิ่งเพิ่นว่า
แนมเบิ่ง
อย่าฟ้าวซื้อก็ได้เพิ่นว่า ให้เบิ่ง
ให้เบิ่งซื่อๆ
ให้เบิ่งซื่อๆ ว่าซั่น
แต่ว่าพ่ออุทิศมักแล้ว
ให้พ่ออุทิศซื้อผู้เดียวก็ได้
ให้พ่ออุทิศซื้อผู้เดียว
นี่ล่ะค่ะ งวด 16 กันยายน 64 เลขมีอยู่สี่คู่เด้อค่ะ ซื้อเบิดจัก 300 นี่ก็สิได้เงินหมื่นอยู่เด้
เงินหมื่นแล้วเข้าล่างเข้าบน
เข้าล่างเข้าบนก็ได้เงินหมื่นอยู่ แม่นบ่เข้าล่างเข้าบน เข้าตัวเดียวแม่พิมพ์ก็สิเต้นแล้วล่ะ จังบ่
เพิ่นเข้ามาหกงวดแล้วดิ
หกงวดแล้ว
นี่ หกงวดแล้ว
งวดนี้
อันนี้งวดที่ 7 คันเข้านี่งวดที่ 7
งวดที่ 7 แม่นบ่ โอ้ย ให้ออกนี่เด้อ มาฮอดหูเฮาก็ให้ออกนี่เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าขอเพิ่น โอ้ ขอในพ่อให้ข่อย พอได้ไปฝากเอฟซี ในเอฟซีเพิ่นก็มีแต่ให้ว่าข่อยบอกเลขบ่ถืกบ่ถึง มื้อหนึ่งก็เป็น 73 74 ก็ออก 75 ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่
473 เป็น 475 เนาะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าวันพุธนี่แม่พิมพ์ก็จะไปขอมาฝากเอฟซีอีกเด้อค่ะเด้อ ให้ตั้งจิตซอยกันกับแม่พิมพ์เด้อ แม่พิมพ์เจ็บตัวแล้วก็จะขอให้ได้โชคนำกัน
จังหวะว่านี่
นี่ล่ะค่ะ
เบิ่งเด้อ อันนี้นี่เลข เดี๋ยวพ่อสิ พ่ออุทิศเขียนให้เบิ่ง
พ่ออุทิศเขียน
เลขพ่ออุทิศ เพิ่นว่าเลขลับพ่ออุทิศ เอาให้พ่ออุทิศเด้อ เลขลับ
เลขลับให้พ่ออุทิศผู้เดียวว่าซั่น ลาวบ่ค่อยอันบอกดอก ลาวแพงอยู่เด้อ ลาวแพงอยู่ แต่ว่า
เขียนบ่ถืกละ
แต่ว่าไปขอเอานำลาวค่ะ แบ่งปันให้พ่อเอ้ย พ่อไปฝากอัน
เลขลับ
เอฟซีช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แน่จ้า ยามใดก็มีแต่พาเพิ่นลุย เล็ดโตนเพิ่น เล็ดโตนเจ้าของนี่ล่ะ หาเงินให้แต่ค่าเลข ให้ได้ทุนได้ฮอนได้กำไรนี่แหม พอได้กินได้ทานนี่เนาะ นี่ล่ะค่ะ
ถืกบ่ นี่ล่ะเลขลับ พ่ออุทิศได้มา เพิ่นให้มาเด้อ คันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ให้เด้อ เพิ่นว่าเอาไปฝากเพิ่นเบิ่งเด้อ ให้พี่น้องเฮา อันพี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกัน ถ้าผู้เพิ่นมัก ผู้เพิ่นบ่มักกะข้ามไป เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ถ้าผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่
ได้
อยากให้ได้นำกันนี่ล่ะค่ะ อันเอฟซีบ่ได้
นี่ล่ะ
แม่พิมพ์ก็บ่ได้คือกันนั่นล่ะ บ่แม่นว่า
แนมใส่กันเด้อนี่ครับ แนมใส่กัน
สิได้เนาะ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็แฮงจุกเสียหลาย นี่ล่ะค่ะ งวดสิมานี่ก็ขอให้ได้เนาะพ่ออุทิศเนาะ
ได้บ่ได้ก็สิ
ขอเพิ่นคักๆ
ขอคักๆ ขอ
ขอหม่องเพิ่นได้เนาะ หม่องเพิ่นเคยถืกกันอีหลีนั่นล่ะค่ะ เพิ่นบ่ค่อยบอก
บ่แม่นให้เพิ่น เพิ่นบ่บอกผู้ใดนะ เพิ่นก็แพงอยู่ แต่ว่าก็มันก็เหลือตัวน้องคือกัน เหลือตัวน้องคือกัน
เฮือนเพิ่นน่ะมีของดีค่ะ มีเต่า เต่าสีทอง
เต่าสีทอง เต่างามพู้นแหล้ว
เต่าสีทอง เพิ่นอันจะ
มีเสียงไว้เด้อ นี่เด้อ งวดที่แล้วมี 7 มี 97 89 75 83 นี่ มีสี่คู่นี่ เพิ่นถืกล่างถืกบน เพิ่นซื้อกลับ งวดนี้มี 59 93 83 57
ค่ะ มีเลขมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าอย่าว่าตัดออกเด้อ อันผู้ซื้ออย่าว่าตัดออกเด้อเลข
ตัวใดตัดมันสิเจ้าเลย
มันสิแต้วนี่ ผู้ใดก็จะว่าออกแล้วตัดออก
ซื้อจัก 10 บาทก็ได้ 20 บาทก็ได้ค่ะ
จังหวะนั่นล่ะ นี่แหละครับ
นี่ล่ะค่ะ
ไปหน้ามา เด้อ ไปแม่ๆ สอหา ก็ฟ้าวมาหาแม่พิมพ์ย่านนั่น
จ้ะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ งวด 16 กันยา 64 จังใดก็ขอให้ได้เด้อค่ะ งวดสิมานี่ เดี๋ยววันพุธนี่แม่พิมพ์จะไปขอให้อีกดอก สิพาหมอธรรมไปขอให้ได้คักๆ ไปเว้าไปอ่อนยอมเพิ่น ขอให้ได้จ้ะ
อ๋อ พอที่อันเฮ็ดแล้วบางนึงคืออันถ้ำเพิ่นบอกเฮ็ดแล้วเจ้าก็เลยมาฟ้าวมาบอกพี่น้อง เพิ่นเปิดให้ละติแล้วมึงส่ง
บอกอันใดอันมาแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ลองปฏิบัตินำเพิ่นเนาะ เพิ่นแนะนำมาว่ามีแนวบังจักหน่อยอยู่เฮาเนาะพ่ออุทิศเนาะ มื้อนี้ก็เลยเลี้ยงเพิ่นแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้จุดแต่ธูปอันหลายๆ ดอกนั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
จั่งว่าฟ้าวมาบอกนั่นล่ะ ย้านบ่มีผู้ได้ยิน บอกให้คักๆ จริงๆ นะ